ใครหน้าแบบนี้ต้องมาฟังคลิปนี้เลยนะคะ คนไข้หมอเป็นพยาบาลนะคะ มาจาก ต่างจังหวัดเลยนะคะ แล้วก็มาฉีดหน้ากับหมอวันนี้นะคะนะคนไข้มีลักษณะที่เขาเรียกว่าเป็นลักษณะของ หน้าหนักอ่ะ หน้าหนักเป็นยังไงโหนกใหญ่ๆ ตรงนี้โหนกใหญ่ๆ เด่นๆนะคะ แล้วก็มีโหนกตรงนี้ใหญ่ๆ เด่นๆ มีกรามนะคะ มีกราม มีคางสั้นๆนะ แล้วก็มาตรวจดูบริเวณใต้ตานะคะ ใต้ตาเป็นร่องนะ ตรงนี้นูน ตรงนี้ยุบนะคะ ใต้ตาเป็นร่อง มีถุงปลิ้นนิดๆนะ แล้วก็ตรงนี้นูน ตรงนี้ยุบนะ นูนจากโหนกนะคะ ทีนี้พอเจอหน้าแบบนี้จะต้องทำยังไงบ้างนะคะ จริงๆ หน้านี้หลักๆเลยนะ ต้องควรยืดหน้าก่อนนะคะ ควรยืดหน้าให้คางมีความยาวมากขึ้น เธอสังเกตดูคนมีโหนกมีกรามอ่ะหน้าจะเป็นบล็อกเหมือนสี่เหลี่ยมใช่ไหม เธอต้องพยายามทำหน้านะทำไงก็ได้ให้หน้ามันมีความเรียวมีความรูปไข่มากขึ้น จริง ๆ ควรจะฉีดฟิลเลอร์คางเพื่อยืดคางออกมานะคะให้หน้ามันมีความเป็นรูปไข่มากขึ้น แต่คนไข้ไม่อยากฉีดคางเหมือนคนไทยทั่วไปเลยค่ะ เรื่องปกตินะคะนะหมอก็เลยบอกคนไข้ให้ทำอะไรก่อนทำใต้ตากับขมับก่อนนะคะ หมอฉีดฟิลเลอร์นะบริเวณใต้ตาใช้แบบแข็งฉีดลึกเสริมกระดูกนะคะ แต่เวลาฉีดเนี่ยฉีดได้เฉพาะตรงที่มันยุบลงไปเท่านั้นก็คือบริเวณใต้ตาตรงนี้นะคะ แล้วก็บริเวณหน้าแก้มตรงนี้นะคะ ไม่สามารถเติมมาถึงตรงนี้ได้เพราะตัวนี้โหนกใหญ่ แล้วตัวนี้ก็โหนกใหญ่นะคะ พอเสริมแล้วนะคะ พอเสริมแล้วเสร็จแล้วทำไมต่อใช้แบบอ่อนเกลี่ยให้เรียบเก็บรายละเอียดที่เหลือนะคะ แบบอ่อนจะไม่ได้ฉีดเพื่อให้มันเติมเต็ม จะฉีดเพื่อให้มันดูเรียบๆมากขึ้นเท่านั้นนะคะนะ พอทำเสร็จแล้วปรากฏว่าได้ผลเกินคาดนะคะโหนกแก้มของคนไข้ดูเล็กลงเพราะว่าเราเสริมตรงนี้เข้าไปนะความแตกต่างระหว่างตรงนี้กับตรงนี้น้อยลงโหนกแก้มก็เลยดูเล็กลง เสริมเส้นเอ็นใต้ตาหน้าแก้มหน้าแก้ม ตรงห้อยๆตรงนี้มีความยกขึ้นมานะแล้วใส่บริเวณตรงนี้ร่องแก้มก็ดึงขึ้นมาด้วยนะคะ แล้วก็พวกใต้ตาดำถุงใต้ตาอะไรก็ดีขึ้นด้วยนะคะ แค่ใต้ตาอย่างเดียวอะในเคสนี้นะหมอรู้สึกว่าเด็กลงประมาณสัก10 ปีแล้วนะคะ จากนั้นเนี่ยประมาณสัก10 ปีจากนี้หมอก็ใช้แบบฟิลเลอร์แข็งปานกลางนะฉีดลึกกับฉีดตื้นบริเวณร่องแก้มนะคะ เพื่อให้ร่องแก้มมันดูดีขึ้นฉีดเสร็จร่องแก้มยังเหลืออยู่บ้าง แต่ว่าดีกว่าเดิมมากๆนะคะเบ็ดเสร็จแล้วหมอคิดว่าเด็กลงแค่นี้ก็เด็กลงมากแล้วนะทีนี้ต่อมาคนไข้จำได้ไหมที่บอกว่ามีโหนกตรงนี้ใช่ไหมมีโหนกตรงนี้ใช่ไหมคะโหนกใหญ่ๆอ่ะเธอเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมเลยอ่ะนะเราก็ต้องใส่ฟิลเลอร์ขมับนะใส่ตามแนวอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็ใส่แนวเข้าไปในไรผมเพราะว่าคนอีสานเนี่ยเขาจะมีความบุกเข้าไปถึงแนวไรผมเลยเพื่อ ฉีดเพื่อให้หน้ามันมีความละมุนขึ้นให้หน้ามันยกขึ้นแล้วก็ทำให้โหนกแก้มเนี่ยมันดูเล็กลงเมื่อก่อนตรงนี้ยุบใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้นูนแล้วก็ต้องใส่ตรงนี้เพิ่มเพื่อให้ความต่อเนื่องกันนะให้มันละมุนต่อเนื่องกันนะคะ แค่นี้คือหน้าเปลี่ยนมากๆนะคะฉันว่าไปที่วอร์ดนะไปที่วอร์ดคงจะแบบว่าเฮฮากรี๊ดกร๊าดกันเพราะคนไข้สวยมากๆนะคะพอทำเสร็จนะ คนฉันก็พูดไปพูดมาคนไข้ขาพูดจริงๆนะหน้าแบบนี้ มันก็ต้องฉีดคางอะค่ะเพราะมันเป็น heavy face นะมันเป็นคนหน้าหนักอะหน้ามันเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมอะแม้ว่าตอนนี้มันดีขึ้นละมุนขึ้นแล้วนะยังไงคางก็ขาดไปได้ก็เลยเติมคางไปอีก1 ซีซีนะครับพอเติมคางตอนนั้นเสร็จเธอแบบว่า มันสวยขึ้นอย่างว้าวๆมากๆเธอเพราะฉะนั้นเนี่ยฉันเชื่อเลยว่า heavy face หรือคนหน้าหนักยังไงก็ต้องเติมคางเพื่อยืดหน้าให้มันดูยาวขึ้นนะคะคนไข้ก็เติมไปแค่1 cc นะคะพอเติมตัวนี้เสร็จเธอเห็นไหมจำได้ไหมโหนกแก้มตรงนี้ใช่ไหมพอมีโหนกแก้มตรงนี้แล้วตรงนี้มันยุบลงไปอ่ะเราก็ต้องเติมตรงนี้ตรงใต้โหนกแก้มเพื่อให้ความแตกต่างระหว่างตรงนี้กับตรงนี้มันน้อยลงอ่ะเธอที่พอคนไข้เติมใต้โหนกแก้มอีกข้างละ1 cc อ่ะเธอหน้าก็ดึงขึ้นไปอย่างนี้หน้าดึงขึ้นไปอย่างนี้สวยทั้งหน้าเธอเหมือนคนละคนเลยค่ะตอนมานี่หน้าเป็นเหลี่ยมๆเป็นบล็อกๆเป็นแนวสี่เหลี่ยมเธอกลับไปนี่แบบว่าหน้าเรียวขึ้นมากนะคะเคสนี้เนี่ยใช้ของ เกาหลีกล่องขาวน้ำเงินนะรองฐานทั้งหมดแล้วก็ใช้ของสวีเดนแค่ตัวเดียวเป็นตัวเกลี่ยใต้ตาอย่างเดียวนะคะจริงๆเนี่ยคนไข้ควรทำปากเพิ่มควร จะฉีดร่องน้ำหมากเพิ่มเพราะว่ามีร่องน้ำหมากพอสมควรนะคะมันก็จะสวยเป๊ะแต่ก็ แค่นี้ก็สวยเยอะมากแล้วล่ะค่ะคนไข้ก็เลยเอาแค่นี้ก่อนละกันแล้วก็ฉีดโบท็อกซ์แล้วก็กลับไปอย่างมีความสุขนะคะ